เรื่องที่เป็นปักเขตหลายมิติ ที่มนุษย์โบราณเขากว่าจะมาพระตะกดาหล่อ พระตะกดาที่นั่นเขาใช้ตะกั่วครับมันเป็นเมืองตะกั่วนะเขาใช้ตะกั่วนะ พูดคุยกันในเรื่องหารือที่เกี่ยวกับของเป็นจุดนี้เพราะฉะนั้นพระตะกดานี่ เป็นสิ่ง
2 กรกฎาคม 2567 นะครับ สถานที่ที่เราผมอยากจะมาพบพี่ๆสื่อมวลชน อยากจะ แจ้งให้ทุกท่าน เพื่อเป็นการโปรโมทโดยเฉพาะนะครับวันนี้ตั้งใจจะมาพบพี่ๆสื่อมวลชนนะครับกำหนดครับวันที่ 7 พฤษภาคมนี้เราจะ ประชุม
โดยมีคำสั่งของมหาเถรสมาคม ผู้ที่จะเป็นเจ้าภาพ ก็สามารถกาญจนบุรีและที่ทำการปกครองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เป็นประจำทุกเดือนนะคะ ก็ในสำหรับในเดือนพฤษภาคม 2000 ก็ในส่วนของ DIY การจัดทำกระเป๋า กุญแจแล้วก็จะ
ใน 17 จังหวัดภาคกลางค่ะ ซึ่งในจังหวัดซึ่ง เมื่อท่านได้เข้าไปสักการะ
ว่าอำเภอทองผาภูมิอย่างเดียวนะครับ ในพื้นที่ข้างเคียงก็คือ
ได้ รับมอบครับซึ่งเราก็ได้ไป รับธงและแถลงข่าวมาในวันที่ 26 พฤษภาคม
ทุกท่านนะครับ จริงๆแล้วผมตั้งใจว่าจะออกไปแล้ว
เพราะว่าจะได้เป็นลิขสิทธิ์ว่าตอนนี้ ยังไม่รู้บอกหรือเปล่าไม่ทราบ เราภาษาเกจิต้องยอมรับ1 ใน 5นะครับก็
ท่านเก็บคำถามไว้ก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงเชิญสำนักพุทธต่อเลยครับ